เลยครับลูก
สวัสดีครับ ผมชื่อแอนโทนิโอโกเมสครับ ชื่อเล่นแอนโทครับ แล้วก็วันนี้ผมมาทำงานมาโชว์นักแสดงใช่ไหมครับ ตัวใหม่ ถ้าผมจะเล่นเรื่องข้างในjournalist ครับ ขอโทษนะ ภาษาไทยของผมครับ ไม่ค่อยชัดๆ
โอเค
<laughs> แต่ว่าลองได้อยู่
ได้เลยอ่ะเราเล่นเป็นตัวอะไรบ้างในเรื่องของอุ่นกลิ่นไอรัก
ตอนนี้ไม่ใช่นัก
คุณกลิ่นไอรักด้วย
อ๋ออ๋อผมเล่นเรื่องฝรั่งที่ไม่เชื่อเรื่องเทพเจ้าครับผม
อ๋อ แล้วเป็นยังไงเราครั้งแรกในการเล่นละครเป็นไงยากไหมต้องพูดไทยด้วย
อืม อ๋อยากครับเพราะว่าจริงๆนะข้างในตอนที่ต้องฝึกอ่ะภาษาไทยผมอ่านภาษาไทยไม่ค่อยเป็น
อืม
แล้วก็ข้างในผมต้อง ไม่ค่อยเรียนผมต้องฟัง record ฟังอีกแล้วก็พูดตามมา
อ่า
แล้วก็ต้องอ่านภาษาคาราโอเกะด้วยครับ
อืมได้เลยอ่ะแล้วเป็นยังไง character ที่เราเล่นเป็นประมาณไหน
อ๋อ character ของผม
แอนโทเนียตัวนั้น
อ๋อใน character ผมชื่อแอนโทนีใกล้ๆเหมือนชื่อจริงของผม
อ่า
<laughs> เพราะชื่อแอนโทนิโอcharacter ของผมเขาเป็นคนตลกที่ไม่ค่อยเชื่อว่าเชื่อเรื่องของเทพเจ้า กวนอิม แล้วก็เขาก็ พูดมั่วความมั่วๆด้วยเหมือนผม
แล้วอีกเล่นเรื่องเดียวหรือเล่นกี่เรื่องวันนี้
อ๋ออันนี้ อีรักดอกไม้เป็นเรื่องแรกของผมแล้วก็ตอนนี้มันเป็นเรื่องสองของผมครับ ผมจะเล่นเรื่อง journalist ผม ซึ่งผมบอกว่า ใช่ไหม
ใช่ journalist เป็นยังไง character
Journalist character จะเป็นคนถาม international journalist ผมจะพูดภาษา ไทยอังกฤษไม่รู้ถ้าพูดภาษาไทยอีกเยอะ
ยากไหมที่เราจะต้องร่วมงานกับพี่ๆที่แบบหน้าแบบมืออาชีพมากแล้วเราเป็นหน้าใหม่
อืม ยากเพราะว่าภาษาไทยไม่ค่อยชัดๆแล้วก็อ่านไม่ค่อยได้แต่ว่ามีคนช่วยเยอะมากงานก็จะง่ายมากกว่าครับเพราะมีคนช่วยแล้วก็ผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมด้วยข้างในงานครับ
ได้เลยเอาฝากละครเรื่องนี้ให้ติดตามแอนโทนีก่อน
นะ
ฝากละครที่เราจะเล่นให้คุณผู้ชมตามให้
เออ
FC เล่น ก่อน
ทุกคนครับมาดูละคร <laughs> ช่วยผมด้วยแล้วก็ทุกคน ขอบคุณครับใช่ไหม
โอเค
โอเค thank you very much.
ได้ขอบคุณโทนี่ครับ